สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนาจะได้มาพูดถึงภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ทั้งนี้ถ้าจุดไหนสามารถระบุได้ว่าสำหรับท่านที่เกิดกลางวัน คือเกิดตั้งแต่ หกโมงเช้าไปจนถึง หกโมงเย็น หรือสามารถระบุได้ว่าสำหรับท่านที่เกิดกลางคืน คือเกิดตั้งแต่ หกโมงเย็นไปจนถึงก่อน หกโมงเช้าวันรุ่งขึ้น ฉัตรก็จะระบุเอาไว้ชัดๆนะคะ แต่ถ้าหากว่าจุดไหนไม่ได้ระบุก็หมายถึงท่านที่เกิดลัคนาราศีเมษโดยรวมค่ะ ในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ ฉัตรว่าสิ่งที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือว่าในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาที ดาวพฤหัสบดีจะได้โคจรยกย้ายจากที่สถิตอยู่ณราศีมีนไปสถิตณราศีเมษและได้ตำแหน่งราชาโชคค่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะพูดถึงรายละเอียดของดาวพฤหัสบดีนะคะ วันที่ สิบสี่ เมษายน เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที ดาวอาทิตย์ก็จะได้โคจรยกย้ายจากราศีมีนไปสถิตณราศีเมษด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นฉัตรขอกล่าวถึงดาวอาทิตย์ก่อนนะคะ ปรัชญาทางโหราศาสตร์ของดาวอาทิตย์คือยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์ หรือบางทีก็กล่าวว่าทายสถานฟุ้งเฟื่องให้ทายอาทิตย์ค่ะ ในเรื่องของยศศักดิ์เรื่องฐานะนะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยก็เป็นตัวแทนของคนที่มียศศักดิ์ เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี รักเกียรติรักศักดิ์ศรีมีความทรนง แล้วก็ไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครง่ายๆค่ะ ในส่วนของสถานฟุ้งเฟื่องนะคะ หมายถึงว่า อืม บางทีดาวอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะขาดการตรึกตรองค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยเชื่อฟังใคร มีความว่านอนสอนยาก เป็นความเผลอตัวนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ การที่ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายมาสถิตณเรือนตนุหรือเรือนตัวตนของท่าน ท่านจะได้มีการเดินทางไกล อยู่กับที่จะไม่ดีค่ะ ต้องเดินทางนะคะ นอกจากนี้ท่านก็มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับผู้ใหญ่ค่ะ อย่างไรก็ตามก็ต้องระวังเรื่องของมีคม แล้วก็ระวังการถูกของร้อนนะคะ นอกจากนี้ท่านก็จะเป็นที่พึ่งพาของบุตรหลานบริวาร เป็นที่เคารพนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเด็กๆเนี่ยมาหามาชอบค่ะ แล้วนอกจากนั้นท่านก็ยังชอบความสนุกสนานร่าเริง ชอบความสุขสบายค่ะ ทีนี้ก็มาถึงดาวพฤหัสบดี ซึ่งจะโคจรอยู่ณราศีเมษไปประมาณหนึ่งปีนะคะ คุณสมบัติด้านบวกของดาวพฤหัสบดีคือมีความรู้ มีคุณธรรม ใฝ่หาความรู้ตลอดนะคะ รวมทั้งมีวัฒนธรรมที่ดีงาม มีศีลธรรมประจำใจ มองโลกในแง่ดี และมีความสุขุมรอบคอบค่ะ ถ้าพูดถึงบุคคล ดาวพฤหัสบดีจะหมายถึงผู้ที่ประกอบอาชีพด้านครูบาอาจารย์ เป็นข้าราชการ เป็นฝ่ายปกครอง ฝ่ายต่างประเทศ เป็นบุคคลในศาสนารวมทั้งเป็นนักกฎหมายนะคะ ถ้าหมายถึงวัตถุสิ่งของ ดาวพฤหัสบดีจะหมายถึงพระพุทธรูป พระเครื่อง ของเก่า ของโบราณ บ้านทรงไทย ตำราเรียน รวมทั้งเอกสารที่สำคัญค่ะ และถ้าพูดถึงสถานที่นะคะ ดาวพฤหัสบดีจะหมายถึงโรงเรียน สถานศึกษา มหาวิทยาลัย สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ วัดวาอาราม รวมทั้งศาลากลางจังหวัดและห้องสมุดค่ะ ทั้งนี้มีด้านบวกก็มีด้านลบนะคะ ถ้าพูดถึงด้านลบของดาวพฤหัสบดีก็จะหมายถึงการใช้ความรู้ในทางที่ผิดในทางที่ไม่ถูกไม่ควรค่ะ การที่ดาวพฤหัสบดีโคจรมาสถิตในลัคนาราศีเมษและได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะ มีคำโคลงกลอนเกี่ยวกับราชาโชคค่ะ นั่นคือ ราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง นั่นหมายถึงว่าการที่ดาวพฤหัสบดีมาอยู่ในลัคนาราศีเมษในเรื่องของการเรียนนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษจะได้เรียนรู้อะไรแปลกๆใหม่ๆเพิ่มเติมค่ะ ถ้าคนที่ทำงานนะคะ ท่านก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของการงาน มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคิดอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะคะ ท่านก็จะได้มีคู่คราวนี้แหละ ใครที่คบกันมานานแล้ว คราวนี้ก็มีเกณฑ์จะได้แต่งงานค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษที่เกิดกลางวัน คือเกิดตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงก่อนหกโมงเย็น ท่านจะชอบศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ต่างๆอยู่ตลอดเวลา รวมทั้งประสบความสำเร็จในการศึกษาขั้นสูง และท่านก็จะได้ท่องเที่ยวได้เดินทางไกลอยู่ตลอดนะคะ ส่วนชาวลัคนาราศีเมษที่เกิดกลางคืน คือเกิดตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงก่อนหกโมงเช้าวันรุ่งขึ้น ให้ระมัดระวังว่าจะเกิดความเสียหายในเรื่องต่างๆ แต่เคล็ดลับค่ะนั่นก็คือว่าถ้าท่านทำอะไรที่เกี่ยวกับความเสียหายจะเป็นเรื่องดีค่ะ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือในวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ มีดวงดาวโคจรมาสถิตในราศีเมษถึง สี่ ดวงด้วยกันนะคะ นั่นก็คือราหูหมายเลขแปด ราหูอยู่มานานพอสมควรแล้วค่ะ มีดาวพุธหมายเลขสี่นะคะ ก็มาอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว ดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งก็โคจรมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ และดาวพฤหัสบดีหมายเลขห้าที่มาในวันที่ สิบเก้า เมษายนค่ะ ดังนั้นเรามาดูความสัมพันธ์ของดวงดาวในสี่ดวงนี้กันนะคะ ดาวพฤหัสบดีกับดาวอาทิตย์เป็นคู่มิตรกันค่ะ นั่นก็คือจะส่งผลในเรื่องที่ดีนะคะ ท่านจะได้ยศได้ตำแหน่งเจ้านายให้ความสำคัญ มอบหมายงานที่มีเกียรติค่ะ นอกจากนี้เพื่อนฝูงก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลชวนกันไปศึกษาหาความรู้ หรือว่าถ้าใครที่มีการสอบมีการแข่งขันต่างๆ ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ นอกจากนี้ท่านก็มีเกณฑ์จะได้พบกับคนรักนะคะ มีโชคมีลาภไปต่างถิ่นต่างแดนก็จะได้ทานอาหารดีๆ ได้ไปในที่ที่ดีค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างดาวพฤหัสบดีกับดาวพุธนั่นก็คือจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่ดีนะคะ แล้วก็จะได้ทำงานในเรื่องของการใช้สมองใช้ความคิดในเชิงวิชาการ ได้พูดได้เจรจาในเรื่องต่างๆ ซึ่งก็จะนำผลประโยชน์มาให้กับท่านค่ะ ในส่วนความสัมพันธ์ระหว่างดาวพฤหัสบดีกับพระราหู อันนี้จะเป็นได้ครึ่งเสียครึ่งนะคะ ในส่วนที่ได้นั่นก็คือว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภ มีเกณฑ์ที่จะตั้งใจศึกษาหาความรู้แบบลงรายละเอียด รวมทั้งมีไอเดียแปลกๆใหม่ๆ ในส่วนที่เสีย เช่น ท่านมีเกณฑ์ได้เงิน แต่พอได้เงินมาแล้วก็จะต้องแบ่งครึ่งไปให้กับคนอื่นนะคะ รวมทั้งมีเกณฑ์จะมีปัญหาเกี่ยวกับช่องท้องเกี่ยวกับลำไส้ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ในพื้นดวงของแต่ละท่านมีความแตกต่างกันนะคะ ดังนั้นถ้าจะให้ละเอียดก็ต้องพิจารณาองค์ประกอบต่างๆค่ะ เช่น ท่านมีดาวเดิมตั้งรับอยู่เป็นดาวอะไรนะคะ หรือว่าดาวพฤหัสบดีที่จรมาครั้งนี้ในทางทักษะเป็นอะไร เช่นถ้าเป็นเดชจรอ่ะแหมเดชจรได้ราชาโชคด้วยอันนี้ก็ได้เต็มๆนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นกาลีจรมาถึงจะเป็นราชาโชค ความดีงามมันก็จะลดทอนลงไปค่ะ รวมทั้งก็ต้องพิจารณาถึงดาวเจ้าวัย ดาวเสวยอายุและอื่นๆนะคะ ซึ่งก็จะทำให้การพยากรณ์มีความเฉพาะเจาะจงสำหรับท่านค่ะ ในเรื่องอิทธิพลของดาวจันทร์ ฉัตรขอคัดวันที่ดาวจันทร์สวยๆ มาให้ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ วันที่ สิบห้า สิบหก และ สิบเจ็ด สามวันนี้ชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภอันเกิดจากบ้าน เกิดจากที่ดิน หรือว่าครอบครัวนำโชคลาภมาให้ รวมทั้งท่านสามารถใช้บ้านเป็นที่ทำงาน เป็นที่ทำกิจการ ทำให้เกิดประโยชน์โชคลาภได้ค่ะ และที่สำคัญ สาม วันนี้นะคะ ท่านจะเป็นขวัญใจของมหาชนค่ะ ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครชอบค่ะ วันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ชาวลัคนาราศีเมษ ท่านมีเกณฑ์จะได้บ้านได้ที่ดินจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ นอกจากนี้ในเรื่องการงาน ท่านก็มีผู้ใหญ่มีลูกค้าให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะ และในตัวท่านเองนะคะ ท่านก็มีความตั้งใจ ท่านดูแลกิจการงาน ดูแลบ้าน ดูแลครอบครัวด้วยความตั้งอกตั้งใจค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษท่านมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนใหญ่จากครอบครัวจากญาติพี่น้องค่ะ ในเรื่องของการทำบุญเสริมดวง ฉัตรขอเชื้อเชิญท่านทำบุญเสริมดวงบูชาดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสบดีนะคะ อ่ะ มาดูดาวอาทิตย์ก่อนค่ะ ทำบุญดาวอาทิตย์ ถ้าจะสวดมนต์ก็คือสวดมนต์ทุกวันอาทิตย์ เวลาสวดมนต์หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เนื่องจากว่าเป็นทิศที่เทวดาพระอาทิตย์ท่านสถิตอยู่ค่ะ ถ้าอยากจะทำบุญด้วยการถวายข้าวของปัจจัย ถวายดอกไม้นะคะ ดาวอาทิตย์หมายถึงสีแดง ท่านก็ใช้ดอกไม้สีแดงค่ะ จำนวนเท่าไหร่ ดาวอาทิตย์มีกำลังหก ท่านก็ใช้ดอกไม้สีแดงนะคะ จำนวนหกดอก หกช่อ หรือถ้าหากว่ามีกำลังทรัพย์ไม่พอ ใช้ดอกไม้สีแดง หกกลีบก็ได้ค่ะ อาจารย์พัฒนาพัฒนศิริพูดไว้เสมอว่าในการทำบุญนะคะ ขอให้สะดวกแล้วก็ให้มีความสุขให้สนุกในการทำบุญค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าจะถวายเป็นข้าวของนะคะ ดาวอาทิตย์หมายถึงแสงสว่าง หมายถึงหลอดไฟ หมายถึงโต๊ะหมู่บูชา อ่ะ เอาง่ายๆเลย ถวายหลอดไฟนะคะ จะจำนวนหกดวง จะจำนวนหกสิบดวงก็แล้วแต่ความสะดวกของท่านค่ะ และถ้าจะถวายเงินนะคะ จะหยอดกระปุกทำบุญนะคะ หกบาท หกสิบบาท แล้วแต่ปัจจัยของท่านเช่นกันค่ะ ในส่วนของการทำบุญดาวพฤหัสบดีนะคะ ถ้าสวดมนต์ก็คือสวดมนต์ทุกวันพฤหัสค่ะ เวลาสวดมนต์หันหน้าไปทางทิศตะวันตก เพราะว่าเป็นทิศที่เทวดาพระพฤหัสท่านสถิตอยู่นะคะ และถ้าหากว่าจะถวายดอกไม้ข้าวของปัจจัย ดาวพฤหัสหมายถึงสีส้มสีแสดนะคะ เราก็ใช้ดอกไม้สีตามนี้จำนวนนะคะ เราก็ใช้กำลังของดาวพฤหัสนั่นคือกำลัง สิบเก้า ค่ะ ดังนั้นท่านก็ถวายดอกไม้สีส้ม ดอกไม้สีแสดเนี่ยนะคะจำนวน สิบเก้า ดอกหรือว่า สิบเก้า ช่อหรือ สิบเก้า กลีบก็ได้ค่ะ นอกจากนี้ก็สามารถถวายเป็น ตำราเรียนนะคะ หรือว่าหนังสือต่างๆที่เป็นวิชาความรู้ แบบนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะคะ เป็นบุญกุศลสำหรับท่าน และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ ในช่วงปีนี้ ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ณราศีเมษ ท่านสามารถร่วมทำบุญด้วยการร่วมทำบุญบวชพระหรือว่าร่วมทำบุญบวชเณรนี่ก็จะเป็นบุญเป็นกุศลสำหรับท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ สุดท้ายนี้หากท่านสนใจดูดวงส่วนตัว สนใจดูฤกษ์ สนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ และฉัตรขออวยพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ